ยุ้ยญาติเยอะ ฟาดรัฐบาล รับไม่เป็นกลาง ขออยู่ข้างคนจน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ ยุ้ยญาติเยอะหรือจริยาปรีดากูล นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ออกมาวิจารณ์รัฐบาลผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า ประกาศ unfriend ไปเลยค่ะ อีกะทิบูด อีโลกขนานความถูกต้อง ไม่เป็นกลางนะจ๊ะ อยู่ข้างคนจน เพราะอีพวกที่รวยก็คงไม่ฟังเพลงกูอยู่ข้างประชาชน ในฐานะประชาชน จะพูดจะคิดอย่างที่เห็นตามความจริง จัดการอะไรไม่ได้เลย แค่ป่วยไม่มีเตียงก็เลวร้ายที่สุดแล้ว นี่นอนตายเป็นสิบชั่วโมงข้างถนน แล้วตั้งกี่คนที่ต้องตาย เพราะบริหารไม่ได้ ไม่ว่า กูเกลียดมาก แต่ทำไม่ได้ ทำไมมึงไม่ออกไป แก่มากแล้วนะ คิดทำอะไรยิ่งกว่าเด็ก กูทำไม่ได้ คนอื่นก็ทำไม่ได้ ไอ้ไฟ ซึ่งโพสต์ก่อนหน้านี้ของยุ้ยก็เรียกได้ว่าแรงดีไม่มีแผ่วเช่นกัน หดหู่สลดใจ คนนอนตายกลางกรุงเทพไม่รู้กี่คนต่อกี่คน ก็อยากจะพูดว่าบริหารได้เหี้ยมมาก แต่ก็พูดไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพูดหยาบ จากนั้นยุ้ยยังโพสต์ข้อความต่อ ก็ขอยืนยันคำเดิมว่าอยู่ข้างประชาชน ถึงแม้จะมีคนมองว่าเป็นศัตรูฝันดีนะคะทุกท่าน ขอให้ปลอดภัยทุกคน ทั้งคนที่ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกัน และมองว่ากันเป็นศัตรูก็ไม่เป็นไร ประชาธิปไตยอยู่แล้ว ก็ยังยืนยันว่าอยู่ตรงนี้ อยู่กับประชาชน อยู่กับคนไทย อยู่ให้สมกับที่เขาสนับสนุน และพ่อแม่ครอบครัวเราสุขสบาย เพราะประชาชนค่ะ ยุ้ยญาติเยอะ ขอบพระคุณค่ะ ซึ่งที่ผ่านมายุ้ยได้ออกมาโพสต์สเตตัส Facebook เป็นระยะระยะเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และยังสื่อสารถึงรัฐบาลว่า รั้น ไม่ไป ไม่ออก ตีหน้าเครียด โดยแชร์ภาพ สี่ แอปพลิเคชันใหม่ที่เป็นการเสียดสีรัฐบาล บอกว่าคนไทยเตรียมโหลด สี่ แอปใหม่นี้เลย นั่นคือ พระพร้อม เรารักสัปเหร่อ คนละเมน วัดชนะ ซึ่งก็เปรียบกับโครงการที่รัฐออกมาช่วยเหลือในมาตรการต่างๆ อาทิ หมอพร้อม เรารักกัน คนละครึ่ง และไทยชนะ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า ยังมีตายอีกเยอะจ้ะ ถ้าไม่ล็อกดาวน์ตัวเอง โควิดมันติดกันแบบลูกโซ่ ถ้าไม่ช่วยกันยังอีกนานจ้ะ ทำเอายุ้ยตอบกลับทันทีว่า ใครไม่ช่วยใครคะ ประชาชนหัวอ่อนเชื่อฟังง่าย ระมัดระวังตัวเองมาตลอด รัฐบาลประมาท บริหารไม่เป็น ดีแต่สั่งค่ะ วัคซีนก็ช้า ได้มาก็ไม่ดี ล็อกดาวน์อ่ะได้ แต่วัคซีนต้องเอาอยู่ ไม่ใช่พิเรนมาฉีดไข้มั่งอะไรมั่ง คนค่ะ ไม่ใช่หนูหรือสัตว์ทดลอง ไม่ใช่ประชาชนไม่ช่วย ใครๆเขาก็กลัวตาย แต่พวกเราไม่มีความหมายกับมันมากกว่า สรยุทธ์โต้หมอนงนลินีเป็นอะไรถึงกล่าวหาคนอื่นง่ายๆ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ แพทย์หญิงนงนลินีใจศิลป์แพทย์ชำนาญการศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก เล่าถึงสถานการณ์การรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นตอนๆ เธอเพิ่งได้มีโอกาสไปอาสาที่กทมเมื่อไม่นาน โดยในตอนที่ หนึ่งจุดสี่ ได้กล่าวถึงกรณีที่นายสรยุทธสุทัศนจินดา พิธีกรรายการเล่าข่าว ระบุว่า คุณเห็นแค่ปลายทางที่คนไข้หนัก คุณร้องไห้ คุณประสานผู้บริหารสปสช กรมการแพทย์ที่อยากเอายามาแจกคนไข้หนักเสียเอง โชคดีบังเอิญที่ดิฉันได้รับรู้ความพยายามอันนี้ จึงพยายามโพสต์ พยายามโทรเข้ากรมการแพทย์ เพื่อมิให้พวกคุณนำยานำออกซิเจนมาแจกเสียเอง เพราะอะไร แต่ถึงอย่างไร ขอบคุณคุณสรยุทธ์ คุณได้ที่กลับลำ ไม่สร้างความลำบากใจให้แพทย์ที่อยู่ด่านหน้า ด้วยการดื้อดึง ที่จะหายาฟาวิพิราเวียและสเตียรอยด์มาแจกเอง เห็นตัวอย่างประเทศที่ทอดทิ้งคนไข้ แจกยากินเอง แม้ในคนไข้หนักไหมคะ ทั้งอังกฤษ ทั้งอินเดีย ทั้งอเมริกา เขามีสายพันธุ์เป็นของตัวเองสาธารณสุขเราเข้มแข็ง เพราะเราหล่อหลอมมาจากใจ ต่อมานายสรยุทธ์ได้ตอบกลับหมอนงนลินีผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีนี้ว่า ผมไม่เคยประสานผู้บริหารสปสช.กรมการแพทย์ เพื่ออยากเอายาฟาวิพิราเวียมาแจกคนไข้หนักเสียเองนะครับ คุณหมอเป็นอะไรครับ ถึงได้กล่าวหาคนอื่นง่ายๆแบบนั้น คุณหมอบอกว่า คุณเห็นแค่ปลายทางที่คนไข้หนัก คุณร้องไห้คุณประสานผู้บริหารสปสช.กรมการแพทย์ที่อยากเอายามาแจกคนไข้หนักเสียเอง ย้ำนะครับ ผมไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าจะเอายามาแจกผู้ป่วยเสียเอง เพราะผมไม่ใช่หมอ นี่คุณหมอก็เอามาจากไหนอีก หนึ่ง ผมไม่ได้กลับลำ เพราะไม่ได้ทำมาแต่ต้น และสอง สเตียรอยด์ คุณหมอจินตนาการเอาเองจากไหนครับ น่าผิดหวังทำไมเลือกจะกล่าวหาคนอื่นง่ายๆแบบนี้ แต่ถ้าถามแจกออกซิเจนไหม สำหรับผมแจกครับ เพื่อจะประคับประคองอาการหรืออย่างน้อยก็ไม่ให้ผู้ป่วยโควิดต้องทุกข์ทรมานจนเกินไป ระหว่างรอเวลา รอเตียง รอหมอ ด้านหมอนงนลินียังได้โต้ตอบโพสต์นี้ว่า มีบางคนแชร์โพสต์ที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วเอาไปวิจารณ์ และกดดันจะให้ดิฉันขอโทษคุณสรยุทธ์ถามว่าคุณสรยุทธ์ขอโทษนายก ขอโทษรัฐบาล ขอโทษทีมอาจารย์วัคซีนหรือยัง ถ้าสิ่งที่คุณวิจารณ์ผิดพลาด เมื่อเป็นบุคคลสาธารณะ ต้องใจกว้างให้คนวิจารณ์เช่นกัน ยิ่งลักษณ์สะเทือนใจ คนไทยไร้การเหลียวแล ซ้ำประยุทธ์ไม่เคยขอโทษ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ภาพตนเองและข้อความบน เฟซบุ๊ก ระบุว่า ดิฉันรู้สึกหดหู่ สะเทือนใจ และแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่า มีพี่น้องประชาชนคนไทย ต้องเสียชีวิตบนท้องถนน ไร้การเหลียวแล จึงขอตั้งคำถามไปยังรัฐบาลว่า ปล่อยให้ประเทศเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ทำไมรัฐบาลทำให้ประชาชนต้องเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายเช่นนี้ ทั้งๆที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลโดยตรงในการดูแลประชาชน อีกทั้งยังทำให้บุคลากรด่านหน้า แพทย์ พยาบาล หมดขวัญกำลังใจ อ่อนล้า ขาดหลักประกันที่ดี เพราะไม่มีวัคซีนที่มีคุณภาพเพียงพอในการเป็นเกราะปกป้องโรคร้าย ดิฉันขอแสดงความเสียใจ และขอร่วมแบ่งปันความโศกเศร้ากับหลายครอบครัวที่ต้องอยู่ในสภาพ เห็นคนที่รัก ล้มหายไปต่อหน้าต่อตา โดยไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ ซึ่งต้นตอเกิดจากการที่รัฐบาลไม่ได้วางแผนให้รอบคอบ รัดกุม ขาดวิสัยทัศน์ในการรับมือกับวิกฤตโรคระบาดในระยะยาว มีแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยเฉพาะการบริหารระบบสาธารณสุขที่มีการรวบอำนาจ แต่กลับบริหารผิดพลาด ขาดแคลนเตียง ไร้การตรวจเชิงรุกที่มากพอ วัคซีนไม่ทั่วถึง และคุณภาพที่เป็นกังขา แต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่เคยน้อมรับความผิดพลาด และขอโทษ มิหนำซ้ำ ยังกลับมองว่าประชาชนทำตัวเป็นภาระ ทั้งๆที่เกิดจากความหละหลวมของรัฐบาล ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้คนไทย อดทน ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ขณะเดียวกัน ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงในการเรียกร้องให้รัฐบาลทำงานเชิงรุก เพื่อสร้างความอุ่นใจให้ประชาชน ด้วยการนำความทุกข์ยากของประชาชน เป็นหัวใจในการนำเสนอแผนที่ชัดเจน ในการบริหารจัดการ และกำหนดเป้าหมาย ร่วมกันกับทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนเป็นผู้นำพึงมี ในการนำพาประเทศ ผ่านพ้นความยากลำบากครั้งนี้ให้ได้ผู้ว่าสมุทรสาครสั่งปรับการทำงาน ข้ามระเบียบ เพราะความตายสำคัญกว่า ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร สื่อสารผ่านเพจ เฟซบุ๊ก วีรศักดิ์วิจิตรแสงสี เป็นภาพการทำงานในห้องประชุม โดยตนเองนั่งหัวโต๊ะ ระบุข้อความว่า ถ้าระเบียบทำให้ประชาชนต้องตายเพราะไม่มีที่กักตัว โปรดจงก้าวข้ามระเบียบนั้น แล้วบอกว่าต้องทำ เพราะผมเป็นคนสั่งเอง ให้มันรู้ไปว่าระเบียบกับความตายอะไรสำคัญกว่า สำหรับสถานการณ์การระบาดของโควิดในจังหวัดสมุทรสาคร พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย จำแนกเป็นผู้ติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราย และผู้ติดเชื้อที่มาจากการเข้ารับการตรวจในโรงพยาบาล เจ็ดร้อยหกสิบหก ราย ในจำนวนนี้เป็นคนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร สูงถึง หกร้อยสามสิบสี่ ราย และที่เหลือเป็นคนนอกจังหวัดอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย ส่วนผู้ติดเชื้อในกลุ่ม Bubble and Seal พบในเรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร สิบ ราย ด้านผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด รวม สามหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ราย อยู่ระหว่างการรักษา หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า ราย และผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เก้าสิบ ราย ขณะที่โรงพยาบาลสนามทั้ง เจ็ด แห่ง เตียงว่างรวมกันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เตียง และโรงพยาบาลสนามในชุมชน หรือศูนย์พักคอยคนสาคร ซี ไอ Community Isolation สามสิบสาม แห่ง เปิดดำเนินการได้เพียง สิบสาม แห่ง แต่ยังไม่สามารถรับผู้ติดเชื้อในชุมชนเข้ามาได้เต็มที่ เนื่องจากติดขัดในขั้นตอนของการคัดกรองผู้ติดเชื้อ ทำให้เกิดการล่าช้า และจากกระบวนการหรือขั้นตอนการรับผู้ติดเชื้อในชุมชน เข้าสู่ศูนย์พักคอยคนสาคร มีความล่าช้า ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ท่านวีรศักดิ์ ตัดสินใจให้สั่งโหลด หรือนำผู้ป่วยเข้าเลย ไม่ต้องรอระเบียบการกักตัว เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ที่เกิดในแต่ละวันมีมาก จะให้รอขั้นตอนทุกอย่างของสาธารณสุข บางครั้งไม่ทันการ จึงสั่งให้ปรับลดข้อกำหนดของคนเข้าศูนย์พักคอยลง เพื่อแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนและครอบครัว เข้าไปรักษาให้เร็วที่สุด อย่างน้อย คนป่วยก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง คนไม่ป่วยก็ไม่ต้องกังวล และถ้าเตียงในโรงพยาบาลมี จึงจะนำเข้ารักษาตามระบบโดยเร็วต่อไป พิมรี่พาย ฟาด รอดูผลกรรมของพวกค้าความตาย ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ นางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์ หรือพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ ยูทูบเบอร์ เจ้าของคลินิกเสริมความงาม และเจ้าของค่ายเพลง High Cloud Entertainment ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เป็นภาพของตนเอง และข้อความระบุว่า เป็นแม่ค้ามาตลอดชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่ทำคือค้าขายบนความตายของคน เขาออกมาพูดกันขนาดนี้ แทนที่มึงจะฟังกลับมองเป็นศัตรู กูจะคอยดูจุดจบของคนค้าความตายอย่างพวกมึง อำนาจปิดปากคนได้ แต่ปิดปากเวรกรรมไม่ได้หรอก ซึ่งโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปหมื่นกว่าครั้ง ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย ดูจากการสื่อสารแล้วเป็นการอิงกระแสที่ขณะนี้ทางรัฐบาลได้ออกมาดำเนินคดีผิดพรบคอมพิวเตอร์กับเหล่าศิลปินที่ออกมา CallOut วิพากษ์วิจารณ์โจมตีถึงการบริหารจัดการของรัฐบาลในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่เป็นผลทำให้ถูกอกถูกใจชาวเน็ตอย่างมาก นอกจากนี้พิมรี่พายยังได้เตรียมปล่อยเพลงที่มีชื่อว่าออกไปโดยโพสต์ภาพโปสเตอร์โปรโมทและข้อความเปิดเผยความลับฉบับใหม่ของพิมรี่พายเร็วๆนี้ทำเอาแฟนคลับต่างคาดเดาว่าไล่ใคร แต่พิมรี่พายได้ออกมาแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมว่าลบคำว่ารักยังไงให้ออกไปจากใจสักทีซึ่งก็เป็นเพลงใหม่ของเธอที่จะออกมาเร็วๆนี้ นอกจากนี้พิมรี่พายยังคงเดินหน้าบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่พบเจออยู่ตลอดโดยล่าสุดได้ไปเหมาแผงลอตเตอรี่หน้าร้านสะดวกซื้อที่มีคุณยายท่านหนึ่งนั่งขายอยู่กับลูกชายโดยคุณยายท่านนี้มีอาการต้อขึ้นดวงตาทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนจึงทำให้ลูกชายต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่และยังให้ความช่วยเหลือคุณป้าอีกท่านหนึ่งที่ขายลูกชิ้นทอดและน้ำชงที่ไม่มีบ้านอยู่เพราะถูกไล่ที่ออกมาโดยพิมรี่พายได้ไปหาเช่าห้องพักให้เป็นเวลาหนึ่งปีและยังไปซื้ออุปกรณ์หมอนที่นอนผ้าห่มเครื่องอำนวยความสะดวกให้เพื่อให้คุณป้าได้มีที่พักอาศัยและทำลูกชิ้นน้ำชงไปขายได้แบบนอนหลับเต็มอิ่มมีแรงเพื่อจะไปประกอบอาชีพในวันต่อๆไปคอนเทนต์ความดีที่พิมรี่พายยังทยอยปล่อยออกมาเป็นระยะยังคงได้รับความชื่นชมจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก แฮชแท็กแบนตุ๊กกี้ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งหลังขู่ฟ้องชาวเน็ต ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ ผู้ใช้บัญชี Twitter ต่างร่วมใจกันติด แฮชแท็กแบนตุ๊กกี้หรือตุ๊กกี้สุดารัตน์บุตรพรหมนักแสดงตลกหญิงขึ้นอันดับหนึ่งในเวลาอันรวดเร็วเมื่อมี account หนึ่งเปิดเผยแชทที่ได้คุยกับตุ๊กกี้ขู่จะฟ้องชาวเน็ตรายหนึ่งหลังตนไปโพสต์วิจารณ์ใน ไอ จี Story ดุเดือดปมที่ตุ๊กกี้ออกมาด่านายณวัฒน์อิสระไกรศีลติดโควิด สิบเก้า แต่ไม่ออกมา CallOut รัฐบาลโดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่า เข้าข้างณวัฒน์อีกคน CallOut ยืนกรานไม่ฉีดวัคซีนที่รัฐบาลมัวแต่นำเข้ามาทำไม ทั้งๆที่สามารถนำวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ มีราคาต่ำเข้ามาได้ แต่กับพวกหล่อนที่เงียบเหมือนตายอยู่ในป่าช้า ไม่ CallOut ไม่อะไรเลย กะจะด่าคนที่ติดเชื้ออย่างเดียวว่า เขาไม่มีความรับผิดชอบ จ้ะ คนมีศีลธรรม มีความรับผิดชอบสูง ที่ประชาชนแต่ละคนเขาติดเชื้อ ก็เพราะรัฐบาลบริหารจัดการแย่ต่างหากไหม วัคซีนเขาฉีดกันจะทั่วโลกแล้ว เหลือแต่บ้านมึงนั่นแหละ ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวได้แท็กหาตุ๊กกี้ แท็กภรัณยู ทำให้ตุ๊กกี้ตอบข้อความในอินสตาแกรมมาว่า ขอแคปนะคะ เจอกันนะ ซึ่งเจ้าของโพสต์ก็บอกว่า ครับผม ขอบพระคุณมากครับพี่ตุ๊กกี้ ต่อมาตุ๊กกี้ได้เปิดเผยข้อความแชทของ ไอ จี ผู้ใช้รายหนึ่ง เป็นเพื่อนของผู้ใช้ ไอ จี รายแรกที่โพสต์ข้อความวิจารณ์ และส่งข้อความหาตุ๊กกี้ว่า อยากจะขอโทษเนื่องจากมีการพาดพิง ซึ่งตุ๊กกี้ตอบสั้นๆว่าไม่ทันละค่ะ พี่ทนายเจมส์เขาส่งเรื่องละค่ะ โพสต์ดังกล่าวมีคนรีทวีตไปเกือบ สองหมื่น ครั้ง รวมแสดงความคิดเห็นต่อกรณีดังกล่าว หลายคนกล่าวว่าข้อความดังกล่าวไม่ใช่การหมิ่นประมาท และร่วมดันแท็กแบนตุ๊กกี้ไปเป็นจำนวนมาก บางรายยังแสดงความคิดเห็นว่าเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมองว่ามีสิทธิ์ถูกฟ้องกลับได้เช่นกัน ซึ่งในอินสตาแกรมของตุ๊กกี้เองก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในแต่ละรูป อาทิ ตุ๊กกี้เป็นอะไร ลืมตัวเองที่สุด ทุกวันนี้ได้นอนหลับสบายใจ ใช้ชีวิตดีก็เพราะหากินจากประชาชน ออกมาขายของแฟนคลับก็อุดหนุน ใครที่มันดูรายการไร้สาระ ถ้าไม่ใช่ประชาชน ตอนนี้เขาเดือดร้อน แต่สิ่งที่พวกคุณทำคือการหันหลังให้เขา ก็จำไว้ละกัน